จันทร์วันพุธนะครับ และก็วันพฤหัสนะครับ ก็จะมีพี่น้องมาให้บริการก็หลาย ๆ ท่านที่ได้ขึ้นบัญชีโรงพยาบาลก็จะจัดรายชื่อส่งมา ให้ศูนย์ฟื้นฟูเราให้การบริการครับเพราะว่าเรามีเจ้าหน้าที่มีพนักงานมีอสมในการดูแลพี่น้องเราอย่างครอบคลุมครับ
ส่วนมากเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือไง
ส่วนใหญ่นะครับพี่น้องเราก็ป่วยติดเตียงที่ยังไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนเดินไหวเดินสะดวกนะครับ ก็จะมากายภาพเพื่อที่จะฟื้นฟูให้ร่างกายเราสามารถกลับมามีสภาพเหมือนเดิมหลายรายนะครับ หลังจากที่มาฟื้นฟูที่ศูนย์สุขใจใกล้บ้านแล้วก็มี สภาพที่พร้อมที่จะ ใช้งานในการเดินในการขับเคลื่อนร่างกายได้ดีครับ
โอเคครับ
ผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ศูนย์สุขใจใกล้บ้านของเทศบาลเมืองชุมเห็ดของเรานั้นก็สืบเนื่องจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับเทศบาลเมืองชุมเห็ดและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชน บ้านโคกขี้หนูนะครับและโรงพยาบาลจังหวัดบุรีรัมย์ของเราได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการที่จะสร้างความสุขในองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ครับได้ให้การสนับสนุนงบประมาณนะครับ เลือกพื้นที่เทศบาลเมืองชุมเห็ดเป็นพื้นที่นำร่องในการทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับที่เรามีความพร้อมนะครับท้องถิ่นเราก็เลยเลือกที่เทศบาลเมืองชุมเห็ดเป็นตัวแทนศูนย์สุขใจใกล้บ้านของอำเภอเมืองครับ ก็เป็นพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนจากการ เกิดอัมพาตนะครับอัมพาตหรือว่าต้องการกายภาพบำบัดซึ่งเกิดจากการเจ็บป่วย ซึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์เรารับส่งต่อมาจากโรงพยาบาลบุรีรัมย์หรือโรงพยาบาลบ้านขี้หนูนะครับ เราก็จะส่งเจ้าที่รับ ในการให้บริการ เพื่อที่จะให้พี่น้องเราได้มาใกล้มาอยู่ในชุมชนเรา โดยที่ไม่ต้องไปรอคิวที่โรงพยาบาล ซึ่งมันจะ มีคิวจำนวนมากนะครับ และที่สำคัญมันไม่สะดวกเหมือนในท้องถิ่นเราครับ